มาครับมาใส่พวงมาลัยแต่งซิ่งขับหล่อๆกลับบ้านก่อนสงกรานต์กัน ตามผมมาเลยไปดูกันว่ามีพวงมาลัยรุ่นไหนพร้อมติดตั้งบ้าง อยู่ในอาคารนะครับตึกศรีวรจักรชั้นหนึ่ง นี่มาเริ่มดูกันเลยครับว่ามีพวงมาลัยรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยมาตรงนี้แล้วกันนะครับเข้าข้างในก่อน อ่าเริ่มดูกันเลยครับ รุ่นแรกนะครับก็จะเป็น Honda นะครับ ซี อาร์ วี นะครับ Gen สี่นะครับสวยๆแบบนี้พร้อมติดตั้ง นะครับถัดต่อมาเลยครับแล้วก็มี Mazda นะครับสองสามห้าใส่ได้หมดนะครับแล้วก็ นี่ถัดลงมานิดนึงเป็น Alphard สามศูนย์สองศูนย์นะครับแล้วก็ อ่า Hyundai เอช วัน Toyota Prius นะครับแล้วก็ Camry สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็นี่ Vigo Champ หรือ อ่า Camry เอ ซี วี สี่สิบ ก็มีพร้อม แล้วก็ Nissan Note นะครับ ถัดมาเลยต่อเนื่องกันนี่ Honda Accord City ตัวปัจจุบันมีพร้อมใส่ ขยับมาอีกนิดนึงครับมี Honda Accord จี แปด หล่อๆแบบนี้พร้อมใส่ให้เพื่อนๆเหมือนกันถัดมา Isuzu ครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวแรงของเรา ถัดมา Toyota Mini นะครับ Mustang Mercedes-Benz สามเจ็ดศูนย์ แซด นี่ Swift ตัวก่อนปัจจุบันก็มีนะครับ Nissan Juke Ford ที หก นะครับแล้วก็ Lexus มาดูทางนี้กันบ้าง มี Civic นะครับ เอฟ ดี มีสองทรง อ๋อมีสามนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกวงหนึ่ง นะครับมิตซูปาเจโร่ โฉมก่อนปัจจุบันกับ อี เอ็กซ์ ก็มีนะครับ Civic เอฟ บี Boy Accord จี เก้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สิบ นะครับถัดมา Fortuner มีสามทรงให้เลือกเลย Toyota ซี เอส อาร์ อันนี้ก็ Fortuner เหมือนกัน นะถัดมาเรื่อยๆนี่เป็น Camry ตัวโฉมก่อนปัจจุบันตรงนี้ก็หล่อ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับนี่ดูต่อเนื่องกันไปเลย Ford Next Gen นะครับ Camry Corolla Cross ขยับมาทางนี้ครับนี่มิตซูตัวคอนใหม่หล่อๆอย่างนี้เลยเพื่อน นะครับ Jazz จี เค City ก็มี เอ็ม จี ห้า อ่าอันนี้ถัดมานี่เป็น Toyota อ่ายาริสตัวปัจจุบันนะครับ นี่ครับ Civic หล่อๆก็มีหลบบนเฟี้ยวๆทรงเฟี้ยวๆอย่างนี้เลย Mazda Mitsu Mirage Attrage มีครับ ถัดมาทางโซนนี้บ้าง บี เอ็ม นะครับ อี เก้าสิบ เอฟ ที แปดสิบหก นะครับอันนี้ เอฟ สามสิบ นะครับ เอฟ สามสิบ เหมือนกัน M พร้อมสลับ นะครับแล้วก็มีของให้เพื่อนๆติดตั้งรอๆก่อนเป็นสงกรานต์กันได้เลยอ่าแล้วนี่ แบบ Alcantara แดงแบบแจ๊ดๆสีเฟี้ยวๆนะครับ ก็มีพร้อมติดตั้งนะครับ ขอให้เพื่อนๆเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางปลอดภัยกลับบ้านท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มาใส่พวงมาลัยก่อนนะครับรอๆก่อนก่อนไป ถ้าคลิปนี้ถูกใจโปรดแชร์เราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ